กระต่ายที่เพิ่งได้รับมาใหม่นะครับเราควรที่จะต้องดูอะไรบ้างเนาะเนื่องจากว่าไอ้น้องตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเพราะว่าส่งไปเปลี่ยนเนาะเอาฟาร์มส่งเพศผู้มาให้ก็เลยส่งเพศเมียกลับมาให้โอเคจริงๆมันต้องเป็นเมียแล้วตอนนี้เป็นเมียละหลังได้รับดูอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเด็กกระต่ายโตทุกอย่างจะดูเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยงั้นเดี๋ยวผมขอมาเริ่มเลยแล้วกันนะแต่ในคลิปนี้มันจะไม่เกี่ยวกับแบบ เพื่อนๆต้องเตรียมกรงนะต้องเตรียมขี้เลื่อยต้องเตรียมขวดผมไม่ได้พูดส่วนนั้นนะเช็คน้องอ่ะเอาว่าง่ายๆเหอะเช็คน้องอะไรบ้างอ่ะงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือ ถ่ายพยาธิครับเนื่องจากว่าฟาร์มบอกเลยไม่มีที่ไหนถ่ายไม่มีเลยครับดังนั้นเนี่ยหลังได้มาถ่ายก่อนเลยโดยทาถ่ายพยาธิเพื่อนๆจะต้องไปขอจาก หมอที่เพื่อนๆรู้จักนะครับชั่งน้ำหนักตัวก่อนอ่าชั่งน้ำหนักตัวพอเราได้ปั๊บ หยอดยาเออมันพูดผิดอ่าพยาธิก่อนเลยเป็นอันดับแรกเพราะเนื่องจากสัตว์ส่วนใหญ่จะตายกันเยอะมากจากพยาธิ เยอะมากๆครับโดยที่แบบอาการมันเยอะแบบวิ่งเล่นอยู่ดีๆตายบึ๊กไปเลยอะไรเงี้ยแบบปอดติดเชื้อหรือพยาธิอยู่ที่ท้องแล้วมันไปบิดไปโอ้เยอะตับปิดโอ้เยอะเยอะเต็มไปหมดครับดังนั้นเนี่ยกันพลาดไปก่อนและในวงเล็บนะครับสองรอบด้วยนะเช่นสมมุติว่าผมได้มาวันที่ยี่สิบใช่ไหมให้ละอีกทีคือวันที่ห้า สองสัปดาห์ครับให้อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่ว่าล้างท้องไปหมดเลยเนื่องจากอยู่ที่ฟาร์มผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ฟาร์มอ่ะไม่ได้ถ่าย พอไม่ได้ถ่ายก็เลยนั่นแหละครับแต่ว่าถ่ายซ้ำได้ไหมไม่มีปัญหากับน้องอยู่แล้วครับไม่มีแต่เว้นสองสัปดาห์นะโอเคอันดับต่อมาก็คือหยอดยาครับหยอดยาเนี่ยกันไรเรื้อนครับก็เช่นเดิมครับส่วนใหญ่ฟาร์มไม่ได้ใช้กันเป็นไรลูกเอ้ย ในส่วนของตรงนี้ครับก็คือว่าทำไมต้องหยอดก่อนเนื่องจากที่ฟาร์มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นมาเนาะ แต่หลังจากที่ระหว่างมาหาเราอะครับหนังรถมาอาจจะมันโดนเชื้อได้หมดเลยอะมันโดนได้ทุกกรณีทุกทางเลยครับหมายความว่าหยอดยาเนี่ยไม่มันไม่ใช่แค่แบบเราเราเพิ่งได้มานะ ตัวไหนหรือตัวที่เรามีอ่ะกระจังจะออกจากบ้านนะครับหรือพาน้องไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนั้นนะครับหยอดเลยออกจากบ้านอ่ะให้หยอดเลยเพราะมันมาได้ทุกทางสำหรับเชื้อโรคนะไอ้พวกขี้เรื้อนไอ้พวกอะไรอะไรพวกเนี้ยกันพลาดไปเลยนะสองอย่างนี้คือพยาธิกับหยอดยาอย่าลืมนะครับอันนี้โคตรสำคัญเลยนะขาดไม่ได้เพราะถ้าเป็นขี้เรื้อนมาติดตัวอื่นหรือถ้าถ่ายพยาธิไม่ได้ถ่ายเชื้อโรคอาจติดตัวอื่นก็ได้หรืออาจจะเป็นที่ตัวมันตายเลยก็ได้เป็นได้ทั้งทุกกรณีโอเคอันนี้คือที่เราต้องเสริมนะจบในส่วนนี้นะครับโอเคต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คในส่วนของตัวน้องกันบ้างอย่างแรกเลยเนื่องจากว่ากระต่ายไม่สามารถทนทานเม็ดได้ อาหารเม็ดให้ก่อนเลยสมมุติถ้าให้เม็ดแล้วมันกินเพราะปกติกระต่ายจะเครียดนะครับโดยอาเช่นสมมุติว่าวันนี้ผมได้มาตอนเย็นเนาะตอนเช้าลองให้เลยเพราะวันนั้นเราไม่รู้ว่าฟาร์มให้มาหรือยังน้องอดเม็ดหนึ่งวันน่ะมันไม่ตายอยู่แล้วครับ อีกวันเช้าลองให้เลยครับถ้าให้เม็ดในช่วงที่น้องหิวอ่ะให้เม็ดทุกตัวต้องกินแต่ถ้าให้เม็ดแล้วไม่กิน ให้สันนิษฐานไว้เลยนะว่าน้องอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะปฏิเสธเม็ดไม่มีกระต่ายตัวไหน ชนะเม็ดได้นะแพ้เม็ดทุกตัวครับให้เม็ดต้องกินยังไงก็กินเล็กน้อยต้องกินโอเคไหมถ้ามันกินเม็ดสารอาหารมันจะครบอย่างน้อยน้องอ่ะจะไม่ตายและจะมีแรงอย่างแน่นอนโอเคเคลียร์ในส่วนของเม็ดนะครับเช้ามาปุ๊บให้เม็ดเลยถ้ากินเม็ดเปาะหนึ่งสบายใจละเปาะที่สองครับเราจะต้องมาเช็คว่า อันนี้ขอยกตัวอย่างนะ เอ่อเห็นไหมว่าผมให้ขวดน้ำแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากแล้วทีเนี้ยในส่วนของผมไม่รู้นะว่าทำไมแต่มันแปลกตรงที่ว่าปกติกินน้ำเป็นอ่ะมันจะแป๊ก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 ได้ได้เรื่อยๆเนาะแต่ตัวนี้ไม่เป็นครับตัวนี้ดันดันดันละกัดอ่ะเพื่อนๆเข้าใจอารมณ์กัดไหมอารมณ์กัดก็คือกัดกัดเพื่อให้น้ำมันออกครับแต่จริงๆอ่ะเอาลิ้นแตะมันก็ออกแล้วหมายความว่ากินไม่เป็น โอเคว่ามันมันจะเป็นการเช็คไปในตัวเลยครับอาจจะเป็นในการในส่วนของไปกินพวก เอ่อแบบ แบบถ้วยอ่ะอ่าจริงๆแบบถ้วยมันผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันสะสมเชื้อโรคได้แบบเยอะมากๆนะเป็นไม่ได้ใช้แต่แบบนี้เป็นหลักนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาต่อน้องแล้วก็ไม่มีน้ำเข้าจมูกไม่มีเชื้อโรคที่อยู่ในนั้นหรือน้องอาจจะไปฉี่และกินฉี่เข้าไปมันตัดปัญหาจบหมดครับให้ขวดน้ำอย่างนั้นเลยเพื่อเป็นการเช็คว่าน้องอ่ะกินน้ำเป็นไหมแต่ถ้าไม่เป็นคำแนะนำนะครับหากรงอย่างเงี้ยอีกหนึ่งอย่าง เอาตัวเพื่อนอ่ะอ่ะหรือเอาตัวที่เรามีก็ได้อีกตัวนึงอ่ะมาไว้ติดติดกันเรียกว่าเป็นพฤติกรรมเลียนแบบครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันกินไม่เป็นอ่าพอกินไม่เป็นปุ๊บอีกตัวนึงมันกินเป็นครับมันกินให้ดูพอกินให้ดูเสร็จปั๊บไอเนี้ยเดี๋ยวมันจะกินตามเรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบโดยที่เราไม่ต้องสอนนะแต่ถ้ามีตัวเดียวอ่ะถ้ามีตัวเดียวทำไงเราก็ต้องเอาอันนั้นอ่ะมาจู้ที่ปากมันเลยให้มันรู้ว่าเออแหล่งน้ำอ่ะอยู่ตรงนี้นะพอมันกินเล็กๆน้อยๆหยดสองหยดไม่มีปัญหาครับเราก็เอามาวางที่ตรงเนี้ยให้น้องรู้ว่าเป็นเนี่ยน้ำนะอยู่นี่โอเคไหมมันเป็นการสอนให้น้องกินน้ำจบในส่วนของน้ำนะครับต่อมาครับคือหญ้า หญ้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราต้องแยกก่อนว่าถ้าสมมุติปกติเป็นกระต่ายเด็กเราให้อัลฟาฟากันอยู่แล้วใช่ป่ะก็ยัดอัลฟาฟาไปเลยแต่ผมไม่ผมไม่แนะนำอย่างนั้นนะสำหรับผมนะทิมอัลฟาฟายัดคู่เลยอย่างตรงเนี้ยผมยัดคู่เลยถ้ามีใบแครอทก็ยัดไปเลยมีแบบกี่อย่างยัดให้หมดเลยฮะเหตุผลก่อนเพราะส่วนใหญ่น้องจะเครียดพอน้องจะเครียดอ่ะสมสมมุตินะเราลองนึกเป็นตัวเองก็ได้ครับวันนี้เรากินแต่กะเพราไก่ ทุกวันเลยอ่าเรากินทุกวันเลยนะพอเราเปลี่ยนพื้นที่เราเครียดอ่ะ ก็กินกะเพราไก่เหมือนเดิมอ่ะกลับยกตัวอย่างใหม่เออคือเราจะกินหรือไม่กินก็ได้ใช่ป่ะแต่เราเปลี่ยนใหม่สมมติว่าถ้าเราเปลี่ยนที่ปุ๊บอ้าวเฮ้ยรอบนี้แม่งพะแนงไก่ว่ะเห็นป่ะหรือข้าวหมูกรอบหรือคะน้าอะไรอะไรก็ได้ครับลองเปลี่ยนที่ปุ๊บลองเปลี่ยนเมนูอ่ะน้องเฮ้ยอะไรวะ คิดเหมือนคนอ่ะคนมันก็อยากลองเหมือนกันยัดแม่งให้หมดเลยครับผมมี สามสี่ อย่างผมยัดหมดเลยเพื่อให้น้องกินไปก่อนโดยที่ยังไม่ต้องสนใจมากนะเพราะว่ามันกินแค่ปริมาณกำมือเดียวอะครับมันไม่พาให้น้องมีปัญหาขนาดนั้นยัดเลยเพราะอะไรเพราะเราจะดูพฤติกรรมว่าน้องกินหรือเปล่าถ้าน้องกินเม็ดโอเคกินหญ้า จบ ถ้างั้นจบละที่เหลือเนี่ย ให้มันหายเครียดเดี๋ยวน้องจะกินเยอะขึ้นเองเนาะตอนนี้น้องก็อยู่มาสองวันสามวันแล้วน้องเริ่มหายเครียดผมเลยเพิ่งมาอัดคลิปนะครับยังไม่อัดวันแรกเพราะว่าน้องเครียดไม่อยากจับนะครับโอเคเมื่อกี้ในส่วนของการกินทุกอย่างเคลียร์แล้วนะต่อมาครับเราจะมาเช็คที่น้องเนาะ โอเคถือว่าผมว่าละเอียดนะถ้าใครเช็คตามนี้ส่วนใหญ่สัตว์รอดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะรอดอยู่แล้ว มา น้องมีกลัวๆบ้างนะอันนี้ไม่มีอะไรต้องแปลกใจนะเห็นป่ะมีถีบมีปกติครับเพราะว่ามันยังไม่ชินกับเราหรอกแล้วก็มันเครียดจริงๆเราไม่ควรยุ่งด้วยเห็นป่ะอันนี้คือมาวันที่สามแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับทำยังไงบ้างส่วนตัวเนี่ยผมจะสอนอ่าอันนี้คือส่วนส่วนตัวเลยนะส่วนส่วนตัวเลยนะทำไมก่อน ผมจับนอนเลย นอนหงายนี้เลยสอน อันนี้คือส่วนตัวนะผมจะให้ทำอย่างนี้ทุกตัวเลยครับเนื่องจากว่าทำทำไมก่อนเพราะทำแล้วเนี่ย เช็คอ่าพอเช็คปุ๊บอ๋อเฮ้ยตัวนี้นิ้วมันเบี้ยวว่ะเห็นนะคือเห็นเลยอะไรเงี้ยคือผมไม่อยากเอาให้ดูเนาะก็ถือว่าเอาให้ดูแล้วกันว่าทุกตัวมาปุ๊บผมทำงี้เลยครับแล้วหลังจากนั้นเนาะเช็คตูด เปื้อนขี้ไหมสะอาดไหม หลักๆเลยนะตูดตรงขี้มาเลยฮะเพราะว่าปกติกระต่ายที่มีปัญหาเนี่ยตรงตูดหรือขี้มันอ่ะจะเหนียวติดขี้เยอะมากครับ เคลียร์เลยจุดนี้เป็นจุดแรกเคลียร์เลยถ้าเปื้อนเปื้อนมันเปื้อนอยู่แล้ว เคลียร์ก่อนเลยโอเคป่ะพอมาปุ๊บคือ grooming อ่ะเออมาปุ๊บ grooming ก่อนเล็บยาวไหมอ่ะยาวตัดเลยคือเคลียร์ให้เรียบทำไมก่อนทำไมต้องเช็คเพราะว่าถ้าเราเช็คแล้วเนี่ย เราจะรู้หลายๆอย่างนะครับเพศ บางคนดูไม่เป็นก็ถ่ายถามก็ได้ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อมันเรียกว่าเป็นการจามและทำให้น้องเป็นหวัดได้ครับเหมือนน้องได้กลิ่นฉี่ตลอดเวลากลิ่นฉี่กลิ่นขี้ตัวเองอ่ะอ่ะทีนี้เราเคลียร์ให้แล้วปัจจัยนี้ก็จะหายไปแล้วเห็นไหมยังมีต่ออีกก็คือในส่วนของเล็บอ่าข้างไหนมีปัญหาไหมนู่นนี่นั่นอ่ะก็รู้แล้วเห็นไหมต่ออีกมันมีในส่วนของเอ่อเรียกว่าเช็คขี้เรื้อนอ่ะ เช็คเชื้อราเฮ้ยเล็บปกติไหมมีแบบ เรียกว่ากากะขาวๆหรือเปล่าเฮ้ยตรงจมูกมีไหมอะไรเงี้ยผมว่าคือคือเราจะสามารถเช็คได้ทั้งหมดเลยครับเช็คฟันซิอ่ามีตัวตัวแรกๆอ่าอาจจะดิ้นๆหน่อยเนาะ โอเคฟันปกติเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันจะสามารถเช็คได้หมดเลยแต่ผมอันนี้คือผมไม่เคยสอนนะบอกก่อนตัวนี้ผมไม่เคยสอนแต่มาทำไมมันอยู่ก็เพราะว่าผมเริ่มเป็นแล้วเนี่ยจับจับมันอยู่อยู่ท่านี้ครับ เห็นไหมจับแขนเนี้ยแล้วจับนอนมันจะอยู่เลยครับเพราะมันดิ้นไม่ได้ <laughs> ครับจากนั้นก็เนี่ยลูบหัวบ้างอะไรบ้างเพื่อให้มันหายเครียดนะครับเนี่ยลูบหัวบ้างอะไรบ้างเนาะไม่ต้องเครียดอ่า ปล่อยตัวปล่อยตัวสบายปล่อยตัวสบายเนี่ยครับประมาณนี้ครับก็หลักๆผมก็จะเช็คเหล่านี้ทั้งหมดแล้วเคลียร์เรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยวงเล็บถ้าเคลียร์ได้ตามนี้นะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้ามาดูว่าเออถ้าจมูกมี เป็นน้ำน้ำอ่ะนะอันนี้ก็น่าห่วงแล้วเพราะว่าอาจจะมีในส่วนของหวัดเนาะแต่ว่าเราก็ต้องเช็คก่อนเนาะไอ้หวัดจริงไหมจามอ่ะมันจามจากตัวมันหรือตัวหรือว่าภายในหรือภายนอกอะไรเงี้ยคือผมก็ทำคลิปบอกแล้วนะเดี๋ยวทิ้งคลิปไว้ให้ข้างหลังแล้วกันใครสนใจก็ลองไปดูคลิปนั้นเอาแล้วกันก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับได้รับกระต่ายมาใหม่ต้องดูอะไรบ้างนะอ่ะตัวนี้เป็นสีบกเข้มเนาะแต่สีมันจะอ่อนกว่าตัวที่ได้มาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้สีเข้มเลยโอเคน้องหน้าตาลักษณะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะได้มาแล้ว บ๊ายบาย